ดียามเช้าค่ะ วันนี้แม่โบถ่ายจาก หน้าต่างนะคะ จะมีนกอยู่ตัวนึง เขาจะมาบินจิกหน้าต่างอยู่ เป็นแบบนี้อยู่3 วันแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ เห็นไหม ที่ถ่ายออกไปนี่เป็นกระจกนะคะ กระจกที่แม่โบ นั่งขายของทุกวัน แล้วเขาก็จะมาบินจิก เห็นไหม ตรงนี้ก็คือม่าน ใครรู้บ้างว่าเขาทำอะไรอ่ะ แม่โบสงสัยมากเลยว่า เขาทำอะไรอ่ะ ทำไมเขาต้องจิกกระจก โดดขึ้นโดดลงอยู่อย่างนั้น แปลกนะ เป็นอะไรเจ้านกน้อย เดี๋ยวปากก็หักหรอก กระจกหน้า เห็นไหม เขาจะบินไปจิกข้างบน แล้วก็ลงมาจิกข้างล่าง บินขึ้นบินลงอยู่อย่างนั้น ใครมีประสบการณ์เรื่องนี้ช่วยบอกแม่โบหน่อยนะว่าทำอะไร งงมากเลย ดูไกลๆนะคะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะคะ ตอนนี้เวลายังไม่7 โมงเลย 6 โมงกว่าๆนะคะ เขาก็จะมาจิกแต่เช้าเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะ ไปแล้ว เดี๋ยวก็มาอีก ไปไหนแล้วคะ
เดี๋ยวนะ
มาแล้ว มาแล้ว เจ้านกน้อย เห็นไหมคะ
ไปป่าหนูเลยเปล่า
เขาทำอะไรของเขา น่าสงสัยนะลูก แปลกจัง น้องโบบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องน้องโบแม่คิดด้วยนะจ๊ะ เพิ่งตื่นเลยนะคะเนี่ย